สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเขียนโค้ดในโปรแกรม Visual Studio นะครับ ในการเขียนโค้ดครั้งนี้ผมจะใช้เป็นฟังก์ชัน Visual Basic นะครับทำการ New Project ครับ ไปที่ Visual Basic แล้วหลังจากนั้นกดที่ Windows Form Application นะครับ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นครับตั้งค่าฟอร์มตามผมได้เลย วางตามผมได้เลยครับ ถ้ามีเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
Deposit Photos Music. Deposit Photos.
แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะมาสอนตั้งค่า button นะครับ หรือง่ายๆก็เขียนโค้ด button ตัวที่ 1 ผมจะใช้เป็นบวกนะครับ ส่วน button ตัวที่ 2 ผมใช้เป็นลบ ตัวที่ 3 ก็ใช้เป็นคูณ ตัวที่ 4 ก็ใช้เป็นหารนะครับ ผมจะมาเขียนโค้ดตัวที่ 1 ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เขียนโค้ดตามผมได้เลยฮะ ถ้าเขียนไม่ทันก็ stop ดูก่อนก็ได้นะครับ
Music. Music.
ผมแนะนำว่าให้ก๊อปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปเขียนกับอีก 3 ตัวที่เหลือด้วยครับ Ctrl C Copy นะครับ กดไป button 2 ครับทำการเขียนโค้ดลบฮะ Ctrl V วางเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนจากบวกให้กลายเป็นลบครับ แล้วก็ไปที่ button 3 ครับ กด Ctrl V เลยครับ วางครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวลบเป็นคูณนะครับ ตัวเลขคูไอตัวทศนิยมคูณเนี่ยใช้เป็นดอกจันนะครับ ในภาษาโค้ด แล้วก็ไปที่ button 4ครับ Ctrl V ได้เลยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวหารก็เหมือนครับ จะเป็นตัวทับครับ เขียนเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็ลองกด run ดูนะครับ นี่ครับใส่เป็นเลข5ครับ แล้วก็เลข5ครับผม ลองกด button หนึ่งดูนะครับ นี่ครับบวก จะได้เป็นจำนวนเท่านี้2ครับก็เป็นลบจะได้เป็นจำนวนเท่านี้ฮะ3ก็เป็นคูณครับ จะได้จำนวนเท่านี้4ก็หารครับจำนวนเท่านี้ครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ